ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันวันนี้นะครับก็ขออนุญาตมาตอบคำถามนะครับเนื่องจากคิดหัวข้อไม่ออกแล้วน้องนี่ก็ถามมายาวมากนะครับซึ่งผมเนี่ยสารภาพเลยนะว่าผมเล่นแบบ Adventure ก็คืออ่านไปเลยนะครับตอนอัดแล้วก็ตะคิดสดนะครับจะได้ความอะไรที่สดใหม่หน่อยแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคำถามรวมๆมันคืออะไรนะเดี๋ยวอ่านไปพร้อมกันนะครับถามหน่อยครับคำถามยาวหน่อยนะครับอยากลองเสนอด้วยเห็นช่วงนี้พี่เบสบ่นว่าเริ่มคิดหัวข้อสอนยากขึ้นทำไมคนที่มีกิจการที่รวยอยู่แล้วถึงอยากเอาบริษัทตัวเองเข้าตลาดครับสมมุติกิจการเขามีกำไรปีหนึ่งหลักหลายสิบหรือหลายร้อยล้านอยู่แล้วจริงๆน่าจะพอใช้จนเหลือเลยหรือบางบริษัทเช่นเดอะมอลล์ก็ค่อยๆสร้างจนเป็นบริษัทใหญ่หลายหมื่นล้านได้ ถ้าเอาเข้าตลาดโอเคมันได้เงินมาทำนู่นนี่นั่นหรือน่าเชื่อถือกู้ง่ายโตเร็ว แต่มันต้องคอยทำกำไรให้ดีตลอดเวลาถ้าไม่ดีหุ้นก็ตกอย่างโควิดบริษัทที่อยู่นอกตลาดก็พักโครงการก่อนได้เช่นอสังหาแต่บริษัทในตลาดก็ต้องทำให้ได้เหมือนไม่มีโควิดจะหยุดทำโครงการก็ไม่ได้หรือจริงๆเขาไม่สนครับก็ได้เงินมาตอน IPO แล้วจริงๆมันจบแล้วแต่แรกราคาหุ้นในกระดานเป็นแค่เกมขึ้นลงไม่เกี่ยวก็ได้เงินมาแล้วจริงๆมันเป็นยังไงหรอครับไอ้เกมนี้รู้สึกเกมหุ้นนี้มันเหมือนเกมเศรษฐีที่ไม่มีใครเขียนกฎไว้ข้างๆกล่องเลยอย่างวอร์เรนนู่นนี่ก็ต้องไปตามหากฎเองตามที่นู่นที่นี่เช่น Google หาไม่ละเอียดก็โดนหลอกอีกคนฉลาดก็ได้เงินไปคนโง่ก็เสียเงิน จริงๆผมว่ามันเป็น unfair game แต่แรกแล้ว ปลอแต่ขอบคุณลงทุนศาสตร์ที่ทำให้การลงทุนมีหลักการและข้อมูล รู้กฎมากขึ้นนะครับ โอเคชอบมุมมองของน้องคนนี้ต่อตลาดหุ้นเนอะก่อนจะพูดถึงเอาหุ้นเข้าตลาดทำไมนะครับพูดถึงเรื่อง unfair game ก่อน จริงๆตลาดหุ้นก็เป็น unfair game จริงๆเนาะเพราะว่าสิ่งที่เราจะรู้อ่ะ มันไม่ใช่ ทั้งหมดที่ใครจะบอกเนอะเพราะว่า มันก็เหมือนชีวิตอะครับมันก็เหมือนพูดแล้วใครเป็นดูไลฟ์โค้ชมากเลย สมมติผมบอกคุณว่าเฮ้ยชีวิตคนเราอ่ะ คุณควรจะ ดูแลสุขภาพนะกินอาหารคลีนออกกำลังกายให้เยอะนอนหลับให้เพียงพอ ชีวิตคุณจะได้ดีอย่างเงี้ยผมพูดอย่างนี้นะครับผมอาจจะผิดก็ได้เพราะว่าก็เห็นคนรักสุขภาพบางคนเช่นไปวิ่งอย่างเงี้ยหัวใจวายคามาราธอนก็มีหรือว่าบางคนนะกินอาหารคลีนก็จริงอย่างเพื่อนผมคนรู้จักเลยนะเป็นคนกินอาหารดีมากคือแบบไม่คือไม่กินสัตว์บกเลยเอาง่ายๆกินสัตว์ทะเลนู่นนี่นั่นอ่ะเป็นมะเร็งตั้งแต่อายุ30อย่างเงี้ยซึ่งมันไม่มีอะไรการันตีว่า opinion มันจะถูกนะครับดังนั้นเนี่ยตลาดหุ้นจะเป็นตลาดที่ไม่ค่อยมีใคร พูดหลักการในเชิงที่เป็นรูปธรรมเยอะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ได้ 100% เนาะมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์ที่1 บวก 1ต้องเป็น2อ่ะมันไม่ใช่ไฮโดรเจนเจอออกซิเจนแล้วต้องเป็นน้ำเนาะมันมีอะไรมากมายอย่างเงี้ยอย่างผมไปพูดว่าต้องซื้อหุ้นที่ PE ต่ำปันผลสูงถึงจะได้กำไรก็ผิดละมันไม่ได้ 100% ถูกปะบางทีหุ้นบางตัว PE สูงก็สูงอีกต่ำก็ต่ำไปอีกอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นนะหุ้นมันมีความเป็น unfair game สูงเพราะว่า มันไม่รู้จะ fair game ได้ยังไงเนอะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเกมของจิตวิทยาของหมู่มวลชนนะครับดังนั้นมันบอกไม่ได้หรอกว่าอะไรถูกอะไรผิดเราต้องเรียนรู้เองเนอะซึ่งบางทีเราไปเรียนรู้เองเราก็จะเจอความรู้องค์ความรู้เดิมซ้ำๆจนคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่ถูก แต่ก็ต้องระวังว่ามันใช้ได้ว่าอาจจะถูกก็ได้เพราะว่าจริงๆมันก็อาจจะผิดในบางกรณีไงเราเลยไม่ได้มีการสอนกันเป็น เรื่องบรรราวใหญ่โตนะครับเพราะว่า มันก็มีบางอย่างที่อาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมว่ามันก็เป็น unfair game อยู่แล้วแล้วนักลงทุนส่วนใหญ่ก็หาเงินจาก unfair game เนี่ยแหละก็คือคนที่รู้มากก็ย่อมกินค่าตงจากคนที่รู้น้อยเนอะเพราะว่า ถ้ารู้ยากรู้มากอยู่ในตลาดหุ้นได้เก่งกว่าเงี้ยเขาก็หาเงินได้เยอะนะครับอ่ะกลับมาที่คำถามที่น่าจะเป็นคำถามหลักของวันนี้ก็คือว่าทำไมคนที่รวยอยู่แล้วถึงเอาบริษัทตัวเองเข้าตลาดครับจริงๆมีหลายข้อนะอันนี้ผมตอบได้เยอะเพราะว่าผมเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยแล้วก็ถูกเรียนเชิญไปฟังเรื่องพวกนี้หลายครั้งแล้วนะครับก็คือจากตลาดหุ้นบ้างจากตัวบริษัทโบรกเกอร์บ้างหรือว่ามีคนติดต่อเข้ามาเองบ้างนะก็บอกข้อดีต่างๆมากมายของการนำหุ้นเข้าตลาดเนาะนะครับผมจะเรียงลำดับตามความสำคัญนะว่าเอ้ยปกติเขาเอาเข้าตลาดกันเขาเอาเข้าทำไมนะครับข้อแรกนะครับ ข้อที่1ที่คนส่วนใหญ่เอาเข้ากันเพราะว่าเขาต้องการ multiply wealth นะครับก็คือต้องการเพิ่มขนาดขยายความมั่งคั่งของตัวเองออกไปนะครับเวลาเราถือหุ้นนอกตลาด มูลค่าของเรามันคือราคาพาครับเพราะว่ามันไม่มีราคาตลาดเนอะอย่างผมถือหุ้นบริษัทหนึ่งผมถืออยู่10ล้านนะสมมุติเอาง่ายๆก็ได้ยกตัวอย่าง ง่ายๆเลยนะอย่าง เพจผมก็ได้เพจผมก็ได้เพจผมเงี้ยสมมติว่าเป็นบริษัทหนึ่งนะครับราคาพาเท่าไหร่อ่ะผมลงทุนจริงๆกับเพจมันเท่าไหร่อ่ะผมลงทุนไปล้านหนึ่งนะตีกลมๆนะก็มีมูลค่า1ล้านบาทบริษัทนี้นะครับผมจะไม่บอกว่าผมคิด PE ได้เท่านี้ DCF ได้เท่านี้ไม่มีใครยอมรับนะเพราะว่าตราบใดที่มันยังไม่ถูกการซื้อขายอ่ะมันก็ไม่สามารถยอมรับว่าเป็นราคามา market price ของราคาสินค้านั้นได้เนอะนะครับแต่สมมติว่าวันหนึ่งผมเอาบริษัทเข้าตลาดนะสมมตินะตัวนี้เป็นตัวเลขสมมตินะผมมีกำไรปีละล้านสมมตินะครับแล้วผมก็บอกว่าผมขาย PE 30 เพราะหุ้นผมเป็นหุ้น IT เป็นหุ้นแบบอินฟลูเอนเซอร์หุ้น IT ผมไปเทียบกับหุ้นอินฟลูเอนเซอร์ตัวหนึ่งที่เวียดนามมา PE 40 ซึ่งมีจริงๆนะเขา IPO ด้วย PE 40 อ่ะผมมาคิด PE 30 แล้วกันผมขาย30 ล้านเฮ้ย เวลผมเพิ่มขึ้น30 เท่าทันทีนะถูกปะนี่จาก1ล้านไป30ล้านนะครับนี่ยังไม่พูดถึงบริษัทอย่าง The Mall อย่างเงี้ยที่ par value ทุกวันนี้เขามีกำไรสะสมไปเท่าไหร่แล้วอะสมมติกำไรสะสมเขาหมื่นล้านนะเขาเอาเข้าตลาดทีเขากลายมาเป็นเศรษฐีแสนล้านอย่างเงี้ยสมมตินะโอ้โหเศรษฐีแสนล้านหลายแสนล้านอย่างเงี้ยมันแบบมันมีความ เพิ่มมูลค่าได้นะครับอันนี้แบบแรกคือ multiply wealth เนอะสำหรับคนที่ไม่ได้คิดจะซื้อขายนะครับข้อที่2คือมันสามารถซื้อขายหุ้นตัวเองได้ซึ่งซื้อไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าซื้อมันหาคนซื้อก็แค่เพิ่มทุนก็ซื้อหุ้นตัวเองได้แหละเนาะแต่ขายเนี่ยมันหายากนะครับดูอย่างคุณ นิติโอสถานุเคราะห์นะครับที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ OSP นะครับก็เป็นนักลงทุนในหุ้นเนาะเขาก็ถือหุ้นมาตลอดจนกระทั่ง OSP เข้าตลาดเขาก็ทยอยขายออกไปนะครับเพราะว่ามันมีตลาดให้รับซื้อเนอะบางทีก็เราไม่ได้รังเกียจรังงอหุ้นตัวเองหรอกนะครับเพียงแต่เราอาจจะอยากกระจายการลงทุนไปถือหุ้นอื่นบ้างนะครับหรือว่าเรารู้ว่าหุ้นตัวเองอ่ะมันเรามีเยอะแล้วอ่ะเนอะเราก็แบ่งเงินไปที่อื่นได้บ้างแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งการที่คุณจะขายหุ้นตัวเองออกไปอ่ะ ยากนะอยากจะบอกนะครับถ้า <laughs> คิดสภาพสิว่าเรา บริษัทที่เอาง่ายๆธุรกิจในตลาดหมายถึงว่าธุรกิจในเศรษฐกิจทั่วๆไปในปัจจุบันอ่ะไม่ค่อยมีใครเซ้งกันสำเร็จนะถ้าพูดกันจริงๆอ่ะหมายถึงว่าเซ้งทั้งร้านเลยร้านอาหารนี่ขอเซ้งร้านขายยานี่ขอเซ้งร้านเกมนี่ขอเซ้งไม่ค่อยมีใครเซ้งสำเร็จหรอกเพราะว่าเซ้งเนี่ยมันคือขาย value ทางกิจการด้วยคือขายฐานลูกค้าขายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องเป็นธุรกิจที่มี value ระดับหนึ่งถึงจะเซ้งกันได้เนอะแต่ถ้าเป็นธุรกิจทั่วๆไปอ่ะร้านอาหารอย่างเงี้ยคุณไปตั้งเซ้งอ่ะก็ไม่ค่อยมีใครมาเซ้งหรอกส่วนใหญ่เขาก็คุณก็ปิดเป็นซากไปสิแล้วผมมาเปิดใหม่อะไรเงี้ยก็ต้นไม้ใบหญ้าเก้าอี้ชานชามมันจะสักกี่บาทเชียวจะขายทำไมอย่างงี้ใช่ไหมคุณก็เซ้งไม่ได้นะคือมันขายมูลค่าของกิจการไม่ได้มันขายแต่มูลค่าซากดังนั้นคิดง่ายๆเลยนะครับหมายถึงว่าถ้าไม่อยู่ในตลาดหุ้นมันขายได้แต่ PBV อ่ะมันขายได้ราคานี้มันขายราคา PE ไม่ได้นะครับดังนั้นอีกเหตุผลหนึ่งที่คนจะเอาเข้าตลาดหุ้นก็คือเขาอยากจะขายหุ้นออกมานะครับในราคายุติธรรมสำหรับเขาอ่ะก็คือราคาที่คำนึงถึงมูลค่าของการทำกำไรด้วยไม่ได้คิดถึงมูลค่าซากอย่างเดียวนะครับ ข้อ3นะครับเอาเข้าตลาดหุ้นเนี่ยได้ความน่าเชื่อถือซึ่งอันเนี้ยสำคัญเนาะแล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยพี่แบบบริษัทใหญ่ๆมันก็กู้ง่ายอยู่แล้วมันก็ไม่เห็นต้องลำบากเลยเฮ้ยแต่บริษัททุกบริษัทไม่ได้เป็นบริษัทที่ ไม่ได้เป็นบริษัทขนาดใหญ่ทั้งหมดไงมันก็มีบริษัทธรรมดาด้วยที่ ถ้าไปคิด rate การกู้นะครับกู้ด้วยบริษัทกู้ด้วยบุคคลธรรมดา rate หนึ่งกู้ด้วยบุคคลจำกัดไม่ใช่บุคคลจำกัดกู้ด้วยจำกัดมหาชน rate หนึ่งกู้ด้วยจำกัดธรรมดา rate หนึ่งนะดังนั้นหมายถึงว่าบริษัทธรรมดาจ่ายค่าดอกเบี้ยแพงกว่ามหาชนอยู่แล้วนะอันนี้คือประโยคที่ ผู้บริหารบริษัทจำกัดมหาชนพูดแห่งหนึ่งพูดกับผมนะว่าในวันที่เป็นมหาชนแล้วอ่ะมีแต่ใครต่อใครก็วิ่งเข้ามาอยากจะปล่อยกู้ให้คุณเพราะเขารู้ว่า1งบมันโปร่งใสมากนะครับ2ก็คือแบบมีความน่าเชื่อถือเขาตลาดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยมันน่าเชื่อถือมากกว่าจำกัดอยู่แล้วนะครับคือบริษัทจำกัดธรรมดาเนี่ยงบจะเชื่อถือได้ไหมก็ไม่รู้เป็นงบจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาก็ติดตามอะไรยากแต่พอเข้าตลาดหุ้นปุ๊บคุณจะได้ discount ทันทีว่าคุณได้ส่วนลดนะในการขอกู้นะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบได้ เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากขึ้นนะครับข้อที่4ครับต้องการเงินครับ ส่วนใหญ่นะอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนใหญ่ก็ได้ว่าเฮ้ยคนเอาเข้าตลาดหุ้นก็ต้องการเงินแหละนะสมมุติว่าวันนี้คุณมีส่วนทุนอยู่ สมมติ 5,000 ล้านอย่างเงี้ยคุณอยากได้ส่วนทุนเพิ่มอีก 2,500 ล้านเพื่อขยายไปประเทศไปขายไปได้ขยายไปต่างประเทศอ่ะ คุณหาจากไหนอ่ะเยอะมากนะ 2,500 ล้านเนี่ยและยิ่งคนในชีวิตที่ all in ชีวิตตัวเองอยู่ในธุรกิจนี้ด้วยอ่ะเราคิดว่าวันหนึ่งต้องควักเงินอีก 2,000 ล้านเพื่อใส่เข้าไปในธุรกิจเพื่อขยายแล้วถ้ามันไม่โอเคล่ะ มันก็หมดตัวเลยนะใช่ป่ะหรือบางคนก็ไม่มีจริงๆอ่ะก็คือทั้งหมดชีวิตฉันนะก็คือธุรกิจนี้แหละก็คือฉันก็มีอยู่แค่นี้แหละเนอะแล้วจะเอาอะไรมาเติมได้อีกนะครับในข้อที่4คือต้องมาเติมกับบริษัทในตลาดหุ้นนี่แหละเพราะว่ามันก็มาเติมกับตลาดหลักทรัพย์เพราะว่ามันสามารถคือถ้าไปเติมกับรายย่อยหมายถึงว่าไปเสนอขายหุ้นให้คนนู้นคนนี้เนี่ยมันโดนกดราคาเนอะเพราะว่ามันไม่สามารถมีอารมณ์ตลาดเข้ามาซื้อขายกันได้นะครับก็ตลาดหุ้นก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการเพิ่มเงินนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่5คือต้องการ exit นะครับหมายถึงว่าอยากจะลดบทบาทตัวเองในบริษัทลงนะครับเช่น อยากจะ ทำงานน้อยลงนะไม่อยากเป็น CEO แล้วอยากเป็นกรรมการเฉยๆนะตรวจงานอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือบางคนอยากจะลาออกเลยก็ได้นะไม่อยากทำแล้วนะอยากแบบไม่อยากถือหุ้นด้วยนะอยากขายทิ้งให้หมดเลยอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหมือนข้ออยากขายหุ้นนั่นแหละนะครับแต่บางคนอยากถึงขั้น exit ไงซึ่งถ้า exit แล้ว ถ้าคุณเลิกทำธุรกิจแล้วอ่ะมูลค่ามันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้เนาะมูลค่าหุ้นมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นขายในตลาดหุ้นเนี่ยมันค่อนข้างจะคุ้มค่ากว่าที่จะไปขายนอกตลาดหุ้นหรือว่าเลิกล้มไปเฉยๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็โดยภาพรวมแล้วนะครับอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยมันก็มีข้อดีเยอะนะครับแต่ข้อเสียก็เยอะเหมือนกันเนาะแต่พอดีน้องไม่ได้ถามผมคิดว่าน้องคงรู้อยู่แล้วแหละว่าข้อเสียของการอยู่ในตลาดหุ้นมีอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST